สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะนักเรียนก็อยู่กับครูแก้วกนกการอีกแล้วนะคะในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะและในวันนี้ค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่2เรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยค่ะ สำหรับผังสาระการเรียนรู้ที่ใช้ในเรื่องนี้นะคะเรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนะคะแบ่งออกเป็น2เรื่องด้วยกันที่เราจะเรียนรู้นะคะนั่นก็คือเรื่องแรกค่ะนาฏยศัพท์และอีกเรื่องนะคะก็คือเรื่องของภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยค่ะแต่ในวันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันค่ะก็คือเรื่องนาฏยศัพท์นั่นเองค่ะ ค่ะและสำหรับตัวชี้วัดที่ใช้ในเรื่องนี้นะคะนั่นก็คือบรรยายองค์ประกอบนาฏศิลป์ค่ะ และจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะในเรื่องนี้ที่นักเรียนจะต้องทำได้มี3ข้อด้วยกันนั่นก็คืออธิบายเกี่ยวกับนาฏยศัพท์ได้นะคะ2ค่ะปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ได้นะคะและ3ค่ะเห็นคุณค่าและชื่นชมการปฏิบัตินาฏยศัพท์ที่สวยงามค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่การเรียนรู้ในเรื่องนาฏยศัพท์ค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะครูก็มีภาพมาให้นักเรียนได้ลองสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามครูกันก่อนเลย นักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนลองดูสิคะว่าจากภาพเนี่ย ครูปฏิบัติท่าอะไรบ้าง ยอดเยี่ยมมากค่ะเท้าเอวใช่ไหมคะแล้วก็ยกเท้านั่นเองเนาะซึ่งนักเรียนคะลองดูสิคะว่าการปฏิบัติในภาพเนี้ยเรานำไปใช้ในกิจกรรมใด ใช่แล้วล่ะค่ะก็คือใช้ในการแสดงนาฏศิลป์นั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่านาฏยศัพท์คืออะไรนะคะนาฏยศัพท์ค่ะก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อนะคะลักษณะหรือกิริยาท่าทางในการฝึกหัดหรือการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะเราเรียกมันว่านาฏยศัพท์นั่นเองนะคะ ค่ะเรามาดูกันต่อนะคะว่า นาฏยศัพท์เนี่ยเราสามารถนำไปใช้อะไรได้บ้างพอทราบไหมคะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะนาฏยศัพท์เนี่ยเป็นท่าพื้นฐานอย่างหนึ่งที่สามารถฝึกหัดแล้วก็นำมาประกอบกันหรือประดิษฐ์ขึ้นเป็นท่ารำก็ได้นะซึ่งนาฏยศัพท์ที่ควรฝึกหัดค่ะมีดังต่อไปนี้ท่าแรกเลยนะคะท่าที่1ค่ะท่าประเท้า นักเรียนคะท่าประเท้านะคะเป็นการปฏิบัติสืบเนื่องมาจากการจรดเท้านั่นเองนะโดยยกจมูกเท้าขึ้นนะแล้วก็ใช้ส้นเท้าวางกับพื้นย่อเข่าลงพร้อมทั้งแตะจมูกเท้าลงกับพื้นและยกเท้าขึ้นนั่นเองนะคะการปฏิบัติค่ะจะแบ่งออกเป็นทั้งตัวพระและก็ตัวนางนะคะซึ่งตัวพระค่ะจะกันเข่าออกเนาะให้ดูสง่างามนิดนึงนะคะส่วนตัวนางค่ะไม่ต้องกันเข่านั่นเองค่ะ ท่าประเท้านะคะเราจะเริ่มที่ตัวพระกันก่อนนะคะปฏิบัติดังนี้ค่ะ กันเข่าออกนะคะ ท่าประเท้าตัวนางค่ะปฏิบัติดังนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนโอ้โหหลังจากที่นักเรียนชมการสาธิตในท่าประเท้าไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูนาฏยศัพท์ที่ควรปฏิบัติท่าต่อมากันค่ะท่าที่2ค่ะท่ายกเท้าท่านี้นะคะจริงๆมันจะเป็นท่าสืบเนื่องต่อจากการประเท้านั่นเองนะคะประแล้วก็ยกขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งตัวพระค่ะกันเข่าออกไปข้างๆส่วนสูงอยู่ระดับเข่าข้างที่ยืนนะคะส่วนตัวนางค่ะไม่ต้องกันเข่านะคะส่วนสูงอยู่ต่ำกว่าเข่าข้างที่ยืนเล็กน้อยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมการสาธิตท่ายกเท้ากันนะคะ ท่ายกเท้าค่ะตัวพระนะคะปฏิบัติดังนี้ค่ะ ส่วนท่ายกเท้าตัวนางนะคะปฏิบัติดังนี้ค่ะ นักเรียนคะเดี๋ยวเรามาดูท่านาฏยศัพท์ท่าต่อมากันค่ะ ท่าต่อมานะคะท่าที่3ค่ะท่าจีบส่งหลังนะคะหรือท่าจีบหลังนั่นเองนะซึ่งตัวพระและตัวนางค่ะก็คือจีบส่งไปทางด้านหลังนะคะหงายท้องแขนและพลิกข้อมือให้จีบหงายขึ้นนั่นเองค่ะไปชมการสาธิตกันได้เลยค่ะ ท่าจีบส่งหลังนะคะหรือเรียกอย่างว่าท่าจีบหลังนะคะตัวพระและตัวนางปฏิบัติเหมือนกันค่ะ คือจีบส่งไปด้านหลังนะคะ ค่ะนักเรียนคะยังไม่หมดแค่นี้นะคะเรามาดูท่านาฏยศัพท์ต่อมากันค่ะท่าฉายมือนะคะ ซึ่งตัวพระนะคะจะต้องยืนตัวตรงมือซ้ายตั้งวงบนมือขวาตั้งวงตะแคงมือไปทางด้านข้างค่ะโดยทั้งสองมือนะคะให้อยู่ระดับเดียวกันนะส่วนตัวนางค่ะมือซ้ายตั้งวงบนมือขวาค่ะตั้งวงตะแคงมือนะคะไปทางด้านข้างเช่นเดียวกับตัวพระเลยแต่โดยมือทั้งสองนะคะอยู่ระดับเดียวกันเนาะแล้วก็ค่อยๆแทงปลายมือออกไปทางด้านข้างจนแขนตึงนั่นเองค่ะ ไปชมการสาธิตกันได้เลยค่ะ ท่าฉายมือค่ะเริ่มที่ตัวพระก่อนนะคะปฏิบัติดังนี้ค่ะ ส่วนท่าฉายมือตัวนางนะคะปฏิบัติดังนี้ค่ะ ค่ะนักเรียนคะวันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมนะคะมาให้นักเรียนได้ลองคิดวิเคราะห์กันนะนั่นก็คือเกมจับคู่นั่นเองนะคะนักเรียนคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า เกมจับคู่ที่ครูว่าเนี่ยเป็นยังไง นักเรียนลองดูนะคะครูจะให้นักเรียนค่ะจับคู่ภาพกับท่านาฏยศัพท์ให้ถูกต้องนะนี่นักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะแล้วก็มีคำนะประเท้ายกเท้าฉายมือจีบหลังนักเรียนลองดูสิคะว่าท่าไหนคู่กับท่าไหน ถ้าพร้อมแล้วนะคะครูให้เวลานักเรียนสักครู่นะคะ ลงมือคิดวิเคราะห์กันได้เลยค่ะ ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะนักเรียนโอ้โหหลายคนตั้งใจโยงกันดีมากเลยนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสิ่งที่นักเรียนตอบมาจะตรงกับแนวคำตอบของครูหรือเปล่าจะถูกต้องหรือเปล่ามาดูกันค่ะภาพแรกค่ะภาพแรกคือท่าอะไรเอ่ย ยอดเยี่ยมมากค่ะยกเท้านั่นเองภาพต่อมาล่ะคะ อ่ะเยี่ยมมากเลยฉายมือนั่นเองนะคะแล้วภาพที่3ล่ะคะชัดเจนเลยภาพอะไรเอ่ย จีบหลังค่ะและสุดท้ายก็คือประเท้านั่นเองค่ะเก่งมากเลยเด็กๆค่ะนักเรียนคะมาถึงช่วงของชวนคิดพิชิตคำตอบกันแล้วนะวันนี้ค่ะครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนค่ะว่าคำที่ใช้เรียกกิริยาท่าทางการแสดงนาฏศิลป์ไทย เรียกว่าอะไรคะมีช้อยให้เลือกค่ะ นาฏยศัพท์หรือเปล่านาฏศิลป์หรือเปล่าจินตลีลาหรือเปล่าหรือศิลปะคำตอบคือ เก่งมากเลยนะคะนาฏยศัพท์นั่นเองค่ะโอ้โหสุดยอดเลย สำหรับใครที่ยังตอบไม่ถูกมาดูคำถามข้อถัดมากันนะคะ คำถามข้อถัดมาค่ะข้อใดสัมพันธ์กันระหว่างลักษณะท่ากับอวัยวะคะนักเรียนมีช้อยค่ะ 1. จีบกับเท้าใช่หรือเปล่า หรือ 2. ประกับเท้าใช่ไหม 3. จรดกับมือใช่หรือเปล่าหรือ 4. ถัดกับมือนักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะประนั่นเองเพราะว่าประใช้กับอวัยวะนั่นก็คือส่วนเท้านั่นเองค่ะเก่งมากเลยมาดูที่การสรุปความรู้ความเข้าใจกันนะนักเรียนก็ช่วยครูสรุปนิดนึงนะคะนาฏยศัพท์เป็นยังไงคะ ก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อลักษณะหรือกิริยาท่าทางในการฝึกหัดการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะส่วนนาฏยศัพท์ที่ควรฝึกหัดนะคะก็คือเช่นประเท้ายกเท้าจีบส่งหลังฉายมือเป็นต้นค่ะ มาถึงช่วงของภาระงานชิ้นงานแล้วนะคะนักเรียนในวันนี้ค่ะครูจะให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนผ่านทางช่องทางออนไลน์นะโดยตกลงกันค่ะว่าใครจะเป็นตัวพระใครจะเป็นตัวนางนะจากนั้นค่ะก็ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ให้ถูกต้องและก็สวยงามแล้วก็บันทึกผลการปฏิบัติลงในแบบบันทึกดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ นี่นะคะนี่ก็คือแบบบันทึกการปฏิบัติท่านาฏยศัพท์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเชิญนักเรียนฝึกปฏิบัติท่านาฏยศัพท์กันได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆโอ้โหเก่งมากเลยหลายคนตั้งใจฝึกหลายคู่ตั้งใจซ้อมกันอย่างดีเลยทีเดียวนะทีนี้เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันค่ะนักเรียน นาฏยศัพท์เป็นไงคะแน่นอนเลยนะคะนาฏยศัพท์ก็คือเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อลักษณะหรือกิริยาท่าทางในการแสดงนาฏศิลป์นะคะ เราควรฝึกหัดนาฏยศัพท์ให้ถูกต้องและก็สวยงามเพื่อเป็นพื้นฐานในการรำที่ดีนั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนนะคะได้ลองปฏิบัติกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ค่ะครูก็จะให้นักเรียนนำเสนอท่าทางการปฏิบัตินาฏยศัพท์ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะกับเพื่อนของนักเรียนเองนั่นแหละโดยเพื่อนและครูค่ะจะร่วมกันประเมินผลแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็จะให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอีกด้วยนะจากนั้นค่ะนักเรียนก็ประเมินความพึงพอใจในผลงานของตนเองอะค่ะเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผลงานแล้วก็ปรับปรุงผลงานของตัวเองเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้อีกด้วยนะคะโดยครูมีเกณฑ์การประเมินดังต่อไปนี้ค่ะ และนี่ก็คือเกณฑ์การประเมินการปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ของนักเรียนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเชิญนักเรียนนะคะนำเสนอผลงานของกลุ่มตัวเองได้เลยค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลยเด็กๆ แต่ละคู่แต่ละกลุ่มนะคะ โอ้โห ออกมาได้สวยงามมากเลย ไม่ว่าจะเป็นท่าประเท้ายกเท้าสวยงามมากเลยทีเดียวนะ แล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะ คะแนนต้องเต็มแน่เลยแบบนี้นะคะ นักเรียน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องนาฏยศัพท์ไปแล้วนะคะครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้ค่ะ ไปปรับใช้แล้วก็ต่อยอดการเรียนนาฏศิลป์ได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีความเหมาะสมด้วยนะและก็ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นแล้วก็ต่อตนเองอีกด้วยนะคะ และอย่าให้ความรู้อยู่แค่เพียงในห้องเรียนเท่านั้นนะคะ นักเรียนสามารถจัดทำคลิปวิดีโอการปฏิบัติท่านาฏยศัพท์นะคะ แล้วก็นำไปโพสต์ในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Line Facebook Instagram นะคะ ก็ได้เพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ที่สนใจศึกษาต่อไปได้อีกด้วยนะคะพบกับครูแก้วกนกการได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ